ผ้าม่านมันขยับด้วยอะ ใยไหมชวนเล่น เย้ ไฟดับ เอ้า อินเทอร์เน็ตก็เล่นไม่ได้ โหย จะทำไงดีเนี่ย เราก็ร้อนไอ้นี่ก็แบตหมด เดี๋ยวหมด ไฟดับเหรอ
ใช่
แล้วพ่อแม่อะ
ไม่อยู่
แล้วพี่บัว
ไม่อยู่ ว่าพี่พอไปวิเศษ
อะไรคือวิเศษ
วิเศษอะ
เขาไม่ได้เรียกว่าเรียนวิเศษมันคือเรียนพิเศษไม่ใช่วิเศษเฮ้ยพี่ร้อนเดี๋ยวพี่ไปเอายามัดผมก่อน เฮ้ยผูกผมเสร็จแล้ว ร้อนเนาะ
โอ้ยโอ้ยมากเลย
จะทำไงดีอะ ไฟก็ดับ ร้อนก็ร้อนอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี เอางี้ไม่หมดเรามาทำพัดกันไหมจะได้หายร้อน
มันจะไม่เป็น
เดี๋ยวพี่สอนเอง
ก็จะเอาไว้จำไม่ได้
เอาก็ทำพัดไงแค่กระดาษใบเดียวกับเทปอันนึงอะก็ทำได้แล้วเดี๋ยวดูพี่นะทำตามพี่ด้วยจับกระดาษสองมือ อย่างนี้นิดนึง
เออ
แล้วก็ทำพับมาอีกมาอีก เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองเอามาทดสอบสิ ขี้เกียจพัดเองอะ เดี๋ยวใหม่พัดให้หม่อนนะมาสลับพัดให้กันดูซิพัดดีสบายไหม
โอ้ยสบาย
อ่ะต่อไปหม่อนพัดให้พี่บ้าง โหยไม่ใช่อย่างนั้นไหมเล่า ร้อนอ่ะ
ร้อนแบบนี้ต้องกินน้ำเย็น
แต่หม่อนไปเอาให้หน่อยสิ
ไม่เอาเปียกเนี่ยมาเอาเอง
ไม่เอาพี่ก็เหนื่อยพี่ก็ร้อนพี่อุตส่าห์ประดิษฐ์สิ่งของมาให้หม่อนเลยนะ
หมอนก็ร้อน
โอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเอาเองก็ได้ อะไรเนี่ยน้ำในตัวเองก็ไม่เย็นสักนิด ใส่น้ำแข็งก็ได้ ฮะ น้ำแข็งก็ละลายหมดเลยดื่มน้ำธรรมดาก็ได้ โอ้ยเหมือนเดิมเลยอะ โอ้ยยังร้อนเหมือนเดิมเลยอะ
ใจเย็นๆสมาธิ
ก็ได้เดี๋ยวลองดู โอ๊ย โอ๊ยไม่ไหวแล้วมันร้อนมากเลยเหงื่อเต็มหน้าแล้วเนี่ยโอ๊ยมันร้อน
ใจเย็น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 
ก็มันร้อนอ่ะโอ๊ยไม่มีอะไรจังเลยอ่ะ
ใจเย็น ก็ไปเล่นก็ต้องกันไหม
โอเค ร้อน เหนื่อย
นี่เขายังมันกับพี่ใหม่นี่ เล่นด้วย เล่นด้วยนะ
ฮะ อ๋อได้เล่นด้วยเหรอโอเคได้วิ่งวิ่งได้ โอ้ยพี่ว่ายิ่งเล่นข้างนอกมันยิ่งนอนปะเนี่ย
พี่แหวนก็ป้อนไปใช่แต่จะพูดเองไปด้วยกันเนาะเพื่อเราไปเล่นกันเนาะไปแค่นั้นไปกันเลย
เอ้า โอ้ยกลับบ้านได้ รถสำรองก็แบตจะหมดแล้ว โอ้ยร้อน โอ้ยใช้ได้ ไฟก็ยังไม่ติดเลยเหรอเนี่ย โอ้ยร้อน ลองเปิดดูดิได้เปล่า ไม่ได้เหมือนเดิม โอ้ยเมื่อไหร่ไฟจะติดเนี่ย โอ้ย น้องพ่อกับแม่และพี่บัวยังไม่กลับบ้านอีกเหรอเนี่ย เอ้า ข้างนอกมืดแล้วเหรอเนี่ย แต่ยังเหมือนกับมาลียังไม่มาเลยต้องไปตามหน่อยซะแล้ว เสียงไงอ่ะ ใคร ไม่มีใครอยู่ในบ้านนี่หว่า ใคร ใครมาแกล้งไม่ชอบหยุด ใครแกล้ง เฮ้ยหลอนน่ากลัวไปอยู่แล้ว ห้องนี้ฝุ่นเยอะจัง ดูไปแล้วก็หลอน ไปดีกว่า จริงนั่นมันเร็ว ใครอะ เอาเข้ามาออกไป เฮ้ย มันอยู่ละบ้านนี้ น่ากลัวจริง เสียงเลยอะ ผ้าม่านมันขยับด้วยอะ โอ้ยยังปล่อยมาลินอุ้ยตกใจหมดคำหน้าอย่ามาแกล้งนะ
ไป
ไม่ชอบด้วยแล้วแอบในนี้นานอย่างเนี่ย
นานแล้วแต่เพื่อไม่ลำอยู่พวกเราจะตะไลแกล้งใช่ไหม
โอ้ยแต่เขาหน้าอย่าแกล้งอย่างนี้สิใจหายหมดไปเล่นเกมต่อ เฮ้ยจะทำไงไฟยังไม่ติดเลย เย้ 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 เฮ้ย ร้อนอ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องใยไหมชวนเล่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย